ครั้งที่77วันที่16กรกฎาคม68 วันที่สิบหกรกฎาคม2 5งห้าปดข้าพเจ้าสุวิเิ์การจัดมาสามแปดเก้าขอถวายเสียงสดพระาประสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาตัมูชาสังคบูชาและจริยบูชาแดรุบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อและกระระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เถิด หนึ่งบทกราบพระราตรายอรหันตสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธามพระกวนตังวิวาเตมิสวาคาโตัวพระกตาธรรมูธรรมังน้ำมสานิสุปฏิปันโนุพระกัตโตสาวสังโฆสังฆนามังนี้สองบทบูชาพระพะรีพินาศอรหันตสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคุ่เนหิตธรรมานูธานิปรมีจิตาทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสระณังขโตกูเชมิพระธนตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสวดจุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลีสุอัตตรากัจฉนุเทวตาสัตตมังมุนิราชสสุนันตุสกโมกะทังสักเกกาเมจรูเปสิริศิขรเตจัตติลิเคบิมานีทีเปรัตเทจขามีตารุวะนาฆะเนเคหาปัตุมมหิเคเตภูมามจยันตุเทวาชลธาตรวิสเมียักขะกัทภพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนะสัตตบูมีสุนันตุธรรมะสวัณนะการูอยัมปทันตาธรรมะสวัณนะการูอยัมปทันตาธรรมะสวัณนะการูอยัมปทันตาสี่บทสวดภพภภาคณมการ นโมตัสสะภะกละพะวะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตัดยมปีพุทธังสรณังกัจามิตัดยมปีธรรมังสรณังกัจามิตัดยมปีสังฆังสรณัะนัมิสังกะจ เอเตนะสัจจวัจชนัสโสติเมหุนตุสัพปทานนัตถิเมสรณังอัญยังทำมูเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจชนัสโสติเมหุนตุสัพปทานนัตถิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจชนัสโสติเมหุนตุสัพปทาเจตบทสวดติระตนะปนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะปูตัสลีรจิตตังธรรมังนะเมรัตนะปูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะปูตะสุสีลัทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตะยวะหังสัมมาสโมสริตะวัตถุุวิเะะปูตตัังอนโยยยา คุณโยคะวะสัปวัตตังอสุมิตายมิหิปิตะะาเทวยถาติทันเตเอกังวินาตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจักจีเลนจปะปาตุภูตังคัมภีระยานอมิจยังอต,ติทุธัสัถังวินยุหิปันทิตะชนเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจีกทันจุปะรับภนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิดสม,มุตปัสตังมณสิสุทธะปสาทฐานังปุญญาติกานะ มะสม,มุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุตจนะมุขาสาะหนังคตานังปูชาระหิสุป,ประมังอภิปูชเนอย่างนิพพานาสัชจิกิริยายุปนิสยัยถังสัมมากิเลสะมละโสทะนาสิทธิยาจาาักาตุหิอ,อัตกุสะเลหุปะเสวนีอย่างปาณิหิจาปิสารหนังขมณียะมีวะตตสสมมาหิตังติรตนางสารนังคตัมหะรัตินทิวังคณะนิสุณะ <c oughs> มัสสะมานาปูเชมัจาริสสะหนังคาตมหะ ลิยาสัทธาระตาจะปุญ,ญเยนะตตะสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเจนะตสะจะสัทธาปิสุวัติหุนตุโยเจทะธรรมวินยามิปะมาณปูโตโลกุตราพิสมยโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสะยะจะยายะอัยาัาามปิหูนตุวัตุตตเยปร,ริจิตโตสุปัสสาทกาโร 8. น้ปรการเศทธิคาถาโยจักุมาโมหมลาปะกัทโามังวัพุโธสุปโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโม จ,จะยันโตปาเปสีเคมังชนะตังวิเนยังพ <Nay, sky S 1> ุทธังวรันตังศิลาสานมามีโลกาสานันทัญจาวินายกันจะตันเตจัสาเตเจจัสสิทธิหันตุสพันตรายาจวินาสมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสีโลกาสาวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมะทารสัทารีสาตาวะหูสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิลาสานมามีโมหะปราทางอุปสันตตาธาหังตันเตจัสาเตเจจัสสิทธิหันตุสพันตรายาจวินาสมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโขโยโลกาสาปปะกิเลสเชตาสันโตสยัมสันตินิโยชะโกกจั สวากขาตธรรมมังวิทตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธังสมัสสีละติจิมตันเตจสาเตชยจสีติหุตุสัพพันตรายาจะวินาสเมินตุเก้าบทสวดนโมการะอะตากักขานโมราโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนโมอุตมธรรมัสสะสวัสดิ์ค่ะตัเสวะเตลิทะนโมมหาสังฆภาษาปิวิสุทธสีระติิโนนโมโอมาตายารัตสระรัตตตัสจะสาธุกังนโมโอมาตตีตัสสะตัสสะวัตุตยสปินโมการัปภาเวนะ วิคาตจันตุอุปัฏฐวานโมก aranuparivena suvati moulantu sapatha namo garasa t e c h e n ิ mithi mahinghumi สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันมีสุตังเอกังสมยังพระกวาสเกสุวิหารติกับิลาวัติชนมิงมหาวันีมหาตาพิขุดสังเกนณสัตถิงปัญญามาเตหีพิขุสเติหินสเปหิวะอรหันเตหิทาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสนิปติตาหุนติพระกวันตังทัศนายาพิขุสักกัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายยิกานังเทวานังอิตะทังหูเสียยังโข พระกวาสเกสุวิหารติกะพิลาวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเกนัสติงปจมาเตหิพิกุสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัสหินเจโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนัสนิปฏิตาหุติปกวันตังปัจนายาพิกุสังกัญจายานูนามยัมปีเยนะพระกวาเตนุปัสังกเมยามาอุปัสังกมิตวาพระกวาตูสันติเกสุปเจกกะคาถาปัสยามัติอัตาโกตาเทวตาเสยัธาปีนามาพระละวาปุริโสสมัชิตังวาภาหัง ภสษาเลยาภสษาริตังวาปาหังสมิเชยะเอวะมีวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระกัตโตภูรโตประตูลหังสุอัตถโคตาธิวตาพระกวันตังอภิวาติตวาเอกับมันตังอัทังสุเอกับมันตังติตาโคเอกาธิวตาพระกัตโตสันติเกิมังคตังอภาสีมหาสัมมยู่ปวานนัสมิงเทวกายาสมะคตาฆะตมหาอิมังธรรมะสมยังทักติตายิวะอปราชิตตสังกติอัตถโคอัปราชิธวตาพระกัตโตสันติเกิมังคตังอภาสีตาจระ กัปโสมารหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมังสุสารติวานีตานิกขะอิตะวันตลิยานีละกันติปฏิตาติอัตโผวะปราเทวตาปะจวัตุสันติเกอมังคตังอปัสิเยตวาคีรังเชตวาปลีขังอินทัคีรังโอหัดจมะมีชาเตจรันติสุทาวิมลาจักภูมตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโผวะปราเทวตาปะจวัตุสันติเกอมังคตังอปัสิเยเกจิพุตังสันนัคตาเสนาเตกมิสัติยาปายปูมิงปะหายะมันุสังเทหังเทวกายังปปรริิิุเสันตต ตาคพรวาพิกวมันเตสีเยคุเยนาพิกวีทัสสุโลกตาตุสุติวตาสันิปติตาหุติตถากตังทัศนายิกุสกัจจเยปิตีิกวีอยิสุงอัตติตมัทานังอรหันตสมาสมุตตาเตสัมปิพระกวนตานังอตตาปรมาีวะเทวตาสันนิปติตาอิสุงเสยตาปิมหังเอตารณิเยปิติกวีพรวิสันติอนาคตมัทานังอรหันตสมาสมุตตาเตสัมปีติพระกวนตานังเอตตาปมาณีวะ เทวกายยานังนามานิเทศิสามิติพิกเวทิวกายยานังนามานิตังสุนังัดสตุกังมนสิกโรธาปสิสามิติเอวัมพันเตติโกเทพิคูภควาโตปจัตโสสุมกว่าเอตัธวุจักสิโลกรมมนุษกัสสามิยัตถปุมาตัสทศิตาเยสิตากิริขปลังปะหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวัสลีนาลุมหันสามิสัมปุโนอุทานตมนาสาสุธาวิปัสสนามะนาวิราปิโยปัสเตยตวาวันีกะปิลวัตเวตโตมันตยิสตาสาวเกสัสเสนรติเทวกายาพิกันตาเตวิชานาตาพิกวู เตจะอัตตาปะมกุลุมตุตวพุทธศาสนางเตสัมปตุอัคคุยานังมนุสสานัทสันนางอภเปเกสัตมัตตคุงสหัสังอัสตตลิงสตังเอกสหัสานังมนุสสานัมตะสุงอภเปเกนตมัตตคุงทิสาสภาพุทธาอหุตัญจ่สภังอภิญยยวาวะกิตวานะจักุมันตะตัวมันตยิสตาสาวเกสัสนิละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานตาพิกโวเยโวหังเกตยิสามิคิราหิอนุบุกัสโสดาสหัสสหัสวยญขาภูมากับพิลาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโโโตตตตววนนนนนนาััััยสสสิิิิิมมมมมุุกงงง จะสาหัสายะขานานัตทวันนิโยอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสัชโนโมทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติงวณังสาตาคิลาติสหัสายะขานานัตทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสัชโนโมทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติงวณังอิเจเตโสละสาหัสายะขานานัตทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสัชโนโมทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติงวณังเวสามิตาปจจสตายะต์ยะขานานัตทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสัชโนโมทมนาพ คุมพิโรราชคัิโกเวปุลักสะนิเวสนังพิญโยนังสัตสหัสสังยักขนังปรูปานสติกุมพิโรราชคัิโกโสะคัสสมิติมนังปุริมัญจติสังราชทัตตารโธปัสสาสติกาถะปัังอธิปตีมหาราชยสเจษสุตตาปิตัสสพะโวิธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสิโนมุธมานาภิกมุงภิกุนังสมมิติมนังทักเกีรจติสังราชวิลุนโหตปัสสาสติกุปทานังอธิปติมหาราชยสเโสุโตตาปิตัสสง ปชิมัญชาที่สังราชวิรูปโขปสตินานังอธิปติมหาราชายัจสุปตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาปลหอิธิมโตชุติมโตวามันโตยัเจสินุมนาิกมุงทิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญชาสังราชกูเบโรตัส菩สถิตยคณนังอธิปติมหาราชายัจเสศุปตปีตัสสะพะโวอินทนามามหาปลหอิธิมโตชุติมโตวณามันโตยัเจสินุโมมนตริกมุงทิกกุนังสมิติงวนังกุริมาทิสังทัตตาโตทักีเลนามวิรุณะโกปชิเมนวิร วันนี้กับปีลาวัตวเวทเอิสังมายาวินโนทาสาาคูปัญจานิกาสถานมายาคุเต,น,ตเน,เนทนุวิเดนทุวิภูจัวิภูโตสหะจัทัมโมกามัสเซโตจักินุมันทุนิมันทุจักปนาทูโอปัญโยจติวัสุตโตจามาตลิจิตตชนูจันทโพนโรราชาชานุสะโพอ,อาคูปัญจสิโกเจวะติมบรุสุริยวัจสะเอติจันยีจาราชานูกันทภาสาราชุวิโมธมานาภิกามุมวิกุนังสมิติภินัง อฏฐภูนาภาษานาคาเวสราสหัตจักกะกัมพลัสตระอาคูปายคาสหายติปิยามุนาทัตตรัฐจักอาคูนาคายัสจิโนเอราวโนมหานาโคโสปคัสสมิติมนังเยนาคาราชิสหสาหารันติธิพาธิชาปะกีวิสุตจักขูเวหายาสาเตวนมัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตธานาคาราชานมาสิสุปนาโตขิมามะมาสิปุทโศนาหิวจาริวะหยันตานาคาสุปนาสารนามังสุปุทังจิตาวัชิราะเถนะสมุทังอสุราสิตาพัตตุรวสวัตเสรษอิติมันโตยัสจิโน กัลังกัญชามหาวิสมาสุราธานาวิกะสาวิปัจจิติสุกิพิจาปหาราตทนมุจิสหสัสตันจับปริปุตตานังสเปวโรชนามะกาชนะหิตวาปะลิงเสนนางราหุปทามุปะกามุงสมโยธานิปัฏันเตภิกุนังสมิตติวนงังอาปโปจเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมุจายัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสัชโน ทัศเสติทัศธากายาสปินานตวรรนิโรยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสัชโนมุทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงมนังเวนทูจะเทวาสาริจะสมาจัตุเวยมาจันตสุปนิสัทธิวจันตมะกูปุรกิตาสุบิยะสุปนิสัทธิวคุริยมากูปุรกิตานักตานิปุรกิตาวะกูมันทวลาหกาวัชุนังวัสบูเศรษฐโสกภาคาปุรินทัตโตทัศเตติทัศธากายาสปินานตวรรนิโรยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสัชโนมุทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงมณังอาทากู วรุณาจาะธรรมาจากอจุตาจากอนิจจการสุเลยยะรุจิราอากูอากูวัสวันิจิโนทัศเตทัศธากายาสัพพินานัตตมณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันามันโตยะสัสิโนมุธมนาพิกมุงพิกุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุษสามนุษสุตมาจิตาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอาตากัวนยโยเทวาเยจรงิตวานิจิโนปรคามหาปรคาอากูเทวายะสัสิโนทัศเตทัศธากายาสัพพินานัตตมณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันามันโตยะสัสิโนมุธมนาพิกมุงพิกุนังสมติินัง สุการ์กรุมมหารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทววิจกนาสตาเมตาหาราคาจามิสกาจัจยัสสิโนทันนายังหะขาปัุโญโยทิสาสอภิวัสติทัศเตทัศตากายาสัพพินานตะวันิโนยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทธะมนาพิการมุงพิภุนังสมิติมนังเขมิยาตุสิตายามากันทักการจัจยัสสิโนสัพพิตกาละมัสเสถาชุตินามันจะอาสวานิมารัติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทัศเตทัศตากายา <c oughs> สเปนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสัจโนมุตมะนาปิกมุงปิกุณังสมิติงมะนังสัตเทเสเทวมณิกายาสเปนานะตะวันนิโนนะมันวะเยนะอาการจุงเยจันเยสัติสัชะปุถะชาตินมกีลังโอคตินัมนานาสวังตะกีโมคะตะลังนางงคังจันทังวะอสิตาติตังสุปมาปรมัโตจ่าปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมาโอจิโสจ่าโสปการสมิติงมะนังสศาสปมโลกนังมหาพมาพิตฏฐะติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากโยยะใสิโสทัสิทะ อิสราอคูปัจจวีปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัชตุอาคารานิโตปริวารโตเตเจสเพปิกตีสินเตเดเวสปามเกเมลาเซนาอภิกามิปัสสะกันหัสะมันทิยังเอธะคณาดาปันตะราเคนาปันตมันตุโวสมันตาปริวาริลธามาโวมุติทาโกติณังอิติตถะมหาเจโนกันหะเจนังอภิไสยิปานินาตรัลมาจัจสลังกตวาะเพระวังยะถาปุสโกเมโกทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาปติ สังกตโตอสยังวสิตันจัสรพังอภิณายังวัตวันตะวันนะจักุมารตะโตมันตยิสัทธาสาวกีศาสนาเตมาราเสนาปิงกานาเตวิชนาถาปิกโกวเตจาถาปัมมะกรุงสุตวะพุทธะศาสนังวิตาราเิหิปกามุงเนสังกูมันติอิจยุงสภเพวิจะสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหปุตหิสาวกาเตชะณีสุตาติสเปียรบทสวนมังกรสุตังอสิวนาจพราณังปฏิตานันจัดสิวนาปูชาจักุเชนียานันอิตมัง เอตมังคลรมุตตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปุเพจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลรมุตตมังพระผู้ศัจดิ์จะกรสิปัญจวินัโยจารสุชิตโตสุตาสิตาจายาวาจาเอตมังคลรมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตารสสสังฆโหอนาคูลาจากรรมันตาเอตมังคลรมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะจาตการันจะสังฆโหอนาวัจานิกรรมานิเอตมังคลรมุตตมัง อารติวิรติปะปามัจจปานาจัสัญญมูอปามาโตจัทธมีสุเอตัมังขลุมุตตมังคารวุจะนิวาโตจะสันตุตีจะกรทันยุตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมังขลุมุตตมังขันตีจะสุวัจจสตาสมานานันจะทันหนังกาเลนะธรรมะสากชฉาเอตัมังขลุมุตตมังตะโปจะพัมมะจริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมังขลุมุตตมังพุทธะโลกธรรมีหิจิตังยัสสันักกัมปติอโศกังวิรชังเกมังเอตัมังขลุมุตตมัง เอตาธิสานิกตวานะสัพพะมะปราชิตาสัพพะโสติกาจติตันเตสังมังคลรมุตตมันติ12บทส่วนรัตนปริตยังกิจจิวิตังอิทวาหูรังวาสเกจจุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิตัมปีผุ้เทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวูติมงุนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตฉะคาสกยมุนีสมาหิโตนณเตนะธรรมเณนะสมะทิกิจิอิตัมปีธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสูติมงุนตุยัมพุทธเสโภปริวันณีสุจริงสมาธิมนนนััตตริิกะะะมมหุสาาธเอ เตนะสมุนะวิชติอิธรรมปิีมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุเยปุภุลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุขานิหุนติเตทักกนณยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุจินานิมหาปปลานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุเยสุปยุตตามนัสาทันเฮนะนิกาเมโนโคตมะสานณมิมัสสาสนมิเตปฏิปตาอมตัง วิไคหะรัทธามุธานิพุติงผุ้ชม,มานาอิธรรมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุขีนังปุระนังนาวังนติสัมภวังวิรัตจิตตายาติเกยพระวจจะมิเตคีนะปิชาอวิรุณีสันทานิพันติทีรายะถายัมปะทีโปอิธรรมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหุนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรค์อตตาหเวชิตังเซโยยาจายังอิตาราปชาอตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตักจาริโนเนวะเทโวณคันทัพโภ นัมารโรสหะพรมุมนาชิตังอปะชิตังกัจยราตารุปัสสะชันตุนูสิบสี่บทสวดเกาปุจสุทธ์ภาสิตามิทังเตนะปะกวาชนะตัปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตะตุม เมาอนุสสะเวนะมาปรมะปารายะมาอิติกิรายะมาปิจักะสัมปทานีนะมาตักกะเหตักตุมานยเขนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิินิชานันติยามาพัพพรูปตายะมาสามโนโนคารุยะธาตุมีอัอตานาวะชาเมยยะธาอเมธมาอากุศลาอเมธมาสาวชาอเมธะมาวินยุคารหิตาอเมธมาสมัตตาสมานตินาอหิตายทุขายะสังวัตติเอตตุมีหิปชะเนยยะธายะธาตุมี อัตนาวัชยนายะาอิเมธมากุศลาอิเมธมาอนาวัชชาอิเมธมาวินโยปัสตาอิเมธมาสมัตาสมาทินาหิตายักุขายักวัตตันติอัตตุเมหิอุปสัมปัชะวิหะเลยยถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมัปปมาโยชหลูปนิตสสะนะสันติตานาอิตังพยังมรณีเปกาโมนุปุญญะนะปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิสุอุปนิยติชีวิตตมัปปมายังชหลูปนิตสสะนะสันติ ติตานาไอตังปยังมรณีปิขัมนุโลกามิสังปะชะเอยเหสันติเปโโยทะกายเจนะสังยมูวาจายะอุทะจิตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโมติยังชีวามโนปะกะโรติปุญญังธรรมัวเวรคติธรรมจารินธรรมูสุจินโนสุขามะวะหติเอสานิสังโสสามีสุจินเนทะทุขติมขจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปัสสติอัตานิพินทติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติ อานิพินทติทุกเคเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอานิพินทติทุกเคเอสามะโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอัปนันตกะชาดกอัปนันตกะฐานะเมกกทุติยังอหุตักกิกาเอกตักธัญญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันนัานตังพาหุงเวสรณังยันติปัพพตาณิวนาณิจักอารามมรุขเจเตยานิมนุสสา พญาตัชิตาเนตังโขสะระนังเคมังเนตังสะระณมุตตะมังเนตังสะระณามาคมาสะพะทุขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสะระนังคโตจตาริอริยะอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทางทุกขสัจจติกมังอริยันจะอัตถังคีกังทุกขูปัสสะมะขามินังเอตังโขสระนังเคมังเอตังสะระณมุตตะมังเอตังสะระณามาคมาสะพะทุขาปมุจจติสิบเจ็ดบทสวดพระเธกรัตตกถาอตติังนานะ วาคเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตำปัจินันตังอปัตตญจากอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนัจโยธมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิทฐานมนุภรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งรมปัจจุบันไม่งอนแงน่ไม่่อนแกนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจนนงรเิญธรรม อจเชวะกิจจมาตบปังโกชันยามระนางสุวิงพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮินูสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนยาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรุตรตะมะตันทิตังตังเวพัทเทกรตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตีหน like. ึ่งเจริญด้วยระการชนิดแล1สิบแปดตัส่วนปินนปัจจวิขณะปัฐะชราธรรมมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมูมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิมีปียหิมนาปิยินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกไมฮิกรรมทายาทูกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโน,โนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามิกัและยานางาังวาปะปังวาตัดโซตัดสัตสายาทูพวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหหิอภินหังปจเวกิตัพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดพี่แมวมาดีครับขอญาตสวสดมนต์นะครับพี่19บทสวสดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขัพปตาจะนิทุกขา,พารพญปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาุนตุสัพภีวิปานิโน,โนเอตาวตาจะอมิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพพะ เทวานุโมทันตุสัพพะสัพติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังนักัทันตุสัพพาภาวนาพิรตาวุนตุจันตุเทวตาคตาสัพเพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะติชนะรักของมตาวิสัพโศยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาท่านธรรมยังปฏิทานกคาถาโยปนามเสยาเทวตาสันติมหาลวาจีนีตูเปกะเรโปรตีกะเรตยตงตีหิง ตาธรรมทาเนะวันตุกุชิตาโสติงกรณนเตทะวิหารลมันทะเลเทลาจัมัชานวกาจพิกาวูสารามิกาธนปฏิอุปัสการธรรมาจเทสานิกมาจไอสราสปาปุณะปูต้าสุกิตาพวันตุเตชะลาผู้ชาเยปีอันทะสัมภวาสังเสธะชตาอัธมูปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกสะกระตุสังขยังธาตุจิรังสตังโมูธรรมธาจปุกลาสังโคโหตุสมะโกวะอัฏฐายะจัิจายะจัคอำหิระคตุสัตมูสเพปิ ธรรมจาริโนผุ้ิณสัปตาปุเนยามะธรรมีอริยปวีิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพป,ปฏิทานาคถา,าปุญญสธิธาน,าาธานาิฮันธรรมยังปฏิทานคถาโยปนามเสปุญญสิธานิกัตสะยานัญานิกตานิเมเตสัญจาริโนโวนตุสตานันตาประมาณกาเยปิยาคุณาวันตาจะมายังมาตาปิตาทโยท,ยทยิฏฐาเมจาระยะทิฏฐาวาอันเยมัชตะเวริโนสตานติดทันติโลกะสมิงเตปุมาจตโยนิกาปจิกาจตุวการาสังสารันตาภวะพระเว ยาตังเยปฏิทานาม,มีอนุโมทันตุเตจายังยีจิมังนับประชานันติเววาเตสังยิวิทะยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของเขาพเ,เจ้าเป็นต้นที่ก็พเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกมดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวออยยู่ใในนพพ้และหญ สัตว์เาราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วพอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอนทาทาทเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่ส,สัตว์เหล่านั้นเมยารถินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัเพสตาสตาหุนตุอเวราสุขชีวินูเขมปัตัญจะรปนตุเตสาสาชิตตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วพอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิอนด้วยอนุภาพแห่งสัจจาธิปานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระัตนาไตรด้วยการสัตยายบุสวดมนต์พระสวดพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทิวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล,แล้ว รดอำนวยพรให้แก่ข้าะเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิรีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดประวณน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและข้ามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำร็จศักดิ์สิทธ์ุประกาศเาถิดสาธุ